อันนี้ท่านรอง จะขอเป็นสะพานใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นสะพานข้ามได้เวลาหน้าฝนถ้าน้ำมานี่ข้ามไม่ได้เด้นี่เพราะว่านักเรียนจากกลาดต้องไปเส้นนี้ไปรับเด็กสวนปอด้วย ถ้าอย่างนั้นก็คือสวนปอต้องขี่รถมอไซค์ไปนู่นไปรออยู่หินโคน ข้ามด้านนู่น
มันลึกมากใช่ไหม
มันลึกนี่น้ำถึงนี่ใครจะไปกล้าข้ามล่ะ
อ๋อ
พวกนาใกล้ๆนี่ก็จะไปนู่นไปข้ามโนนสุวรรณคูอ่างลำฉมวกน่ะ
อันนี้อบต ทำประสานแผนเข้าไปเมื่อประชุมวันที่8ที่ผ่านมาเนาะ
เพราะว่าผ่านการเพราะว่าไม่คุดลอกเลยไงถ้าคุดลอกปุ๊บมันหน้ามันก็จะนั่น
ก่อสร้างสะพานข้ามลำฉมวกบ้านตะเคอเหนือตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงหมู่2ไปบ้านสวนปอ หมู่ที่5ตำบลหินโคนอำเภอจักราชนครราชสีมาคือตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ค่ะ
งานก่อสร้างสะพานคสลกว้าง7ยาว30ยาว50กว้าง7ยาว50ประมาณนั้น
ครับ
ข้ามไม่ได้ค่ะเพราะว่า
ของงบประมาณไป5 ล้านบาทในปี68 69
ติดตาม TikTok ผมไหม
เนาะ3 ปีเนาะ
ครับเพราะว่าผมมีอยู่เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่ง
ทีนี้ถ้าเรามีงบเราจะทำให้เนาะท่านรองตอนนี้ก็คือเรามาดูว่า
เนี่ย
เราตอนนี้คือน้ำไม่มาเราก็มองภาพยังไม่ออกแต่ว่าถ้าน้ำมาเนี่ย
แต่ถ้าน้ำมาไปไม่ได้แม้แต่รถมอเตอร์ไซค์รถอะไรก็ไปไม่ได้นี่นาแถวนี้เป็นของตะขอหมดนี่ซีกด้าน
น้ำมันจะไปไม่ได้
คือน้ำมานี่ขึ้นถึงนี่เลย
ถึงนี่เลยค่ะ
เนาะเกิดความยากลำบากในการ
ไม่ได้เลยล่ะ
ไปโรงเรียนนักเรียนไปโรงเรียนแล้วก็
ทั้งนักเรียนทั้ง
ชาวบ้านแล้วก็เป็นเขตชายแดนติดต่อ
เป็น
ห้วยแถลงจักราชด้วยใช่ไหมฮะ
หนองแสงหนองแสงโนนสุวรรณข้ามไปด้วยกัน
รถใหญ่ก็ข้ามไม่ได้เนาะถ้า
อ๋อ
ไม่ได้ค่ะ
น้ำมา
ไม่ได้ไม่กล้าข้ามเลยค่ะ
เรืออย่างเดียว
ว้ายใครจะ
เรือก็ไม่ได้
เรือ
กล้าเนาะมันเป็นน้ำไหลแรงจน ไม่กล้า
ครับวันนี้ก็มาดูให้แล้วนะครับท่านสอบตอะไรนะฮะ
อภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์นะครับที่ว่าใช้ username ใน Facebook เบนจนชินหรืออะไรฮะ
จนชินนั่นแหละ
เจ็บจนชิน
แต่เขาเขียนว่าเบนจนชินนะ <laughs> นะครับก็ได้มาดูให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงทางผมก็จะประสานไปทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ โครงการก็ได้เอาเข้าอยู่ในข้อโครงการได้เอาเข้าอยู่ในแผนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเสนอทาง สภาของเรานะครับว่า มีถนนเส้นนี้มีความต้องการสะพานนะครับเพราะว่า เวลาฝนตกน้ำเอ่อขึ้นมานะครับก็เกิดการยากลำบากในการสัญจรไปมานะครับซึ่ง นักเรียนใช้สัญจรไปมาไปโรงเรียนด้วยนะครับใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นเส้นทาง รอยต่อระหว่างอำเภอห้วยแถลงเชื่อมจักราชด้วยนะครับแล้วก็ เกิด ชาวบ้านใช้มากนะครับ ตรงนี้
ค่ะมากค่ะเพราะว่าเป็นหนองแสงด้วยหนองแสงโนนสุวรรณที่จะข้ามไปด้วยกัน เพราะว่า ซีกทางนั้นเขามีนา
อ๋อ
ที่เขาจะสัญจรไป
ชาวบ้านตำบลหลุมประดู่ด้วยตำบลหินดาดด้วย
ก็แสดง
ตำบลหินโคน
อ๋อแสดงว่าพี่น้องประชาชนใช้มากนะครับมีหลุมประดูหนองแสง หินดาด ตะเคอแล้วก็ที่สำคัญหินโคน ก็ข้ามไปก็คือข้ามไปจักราชได้ด้วยว่างั้นเถอะเป็นรอยเชื่อมระหว่างอำเภอต่ออำเภอก็มี
ทางลัดที่มันใกล้ใกล้มันไม่ได้ไปทางดำอะ
ก็เป็นทางลัดนะฮะ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ได้ หลายตำบลแล้วก็ได้หลายอำเภอด้วยนะครับ ก็คงจะคุ้มค่าต่อเม็ดเงินงบประมาณที่จะมาทำให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเสนอต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับ ว่าพี่น้องชาวห้วยแถลงต้องการสะพานตรงถนนเส้นนี้นะครับ เวลาน้ำมาเนี่ยขึ้นสูงมากนะครับรถก็ไปไม่ได้นะทั้งรถยนต์รถใหญ่รถมอเตอร์ไซค์รถอะไรก็ไปไม่ได้ครับ ไม่มีข้ามไม่ได้นะครับ ครับ
น้ำจากงวดก็นู้นเดือนพฤศจิกา
ก็คือสรุปท่วมทุกปี
ท่วมทุกปีเพราะว่ามันเป็นทางน้ำที่จะไหลลงสู่อ่างลำจมวกอยู่แล้ว
ท่วมทุกปี
ค่ะเพราะว่ามันมีลำห้วยยางกับลำฉมวก น้ำมันก็จะแรงมาลำสองลำมาประจบกัน
ครับ ท่วมทุกปี